สวัสดีครับมื้อนี้ครับ มาพ้อกับกอบดอยสูงครับ ในช่องเด็กน้อยบนดอยสูงครับมื้อนี้ครับมาใส่เบ็ดกบครับ กับจานบอยครับ ครับวิธีการใส่ครับ นี่บรรยากาศครับ ปลาพือครับ อันนี้ปลามันครับ ข้างปลามันครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อขี้กระเดือนครับ ใส่ไปทางคุณสี่หาหลังครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายครับ นี่ครับ
ชีวิตโรงงานครับผม
ตอนนี้ก็เวลา ใกล้ค่ำแล้วครับ ห้าโมงแลงครับ วันหยุดครับมื้อนี้ ชีวิตโรงงานครับ วันหยุดมาหากงหากินครับ ใส่บงใส่เบ็ดครับ ลงนงลงหนองครับ เฮ้ยอันนี้เขาใส่หยังนี่บอย
เครื่องวะ ใส่หนูบ่ใส่ปลา น้ำแห้งครับ น้ำบ่มีครับหก
<laughs> พอมีน้ำ
ครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ยแต่ว่าห้อยเขามาแบกใส่หยัง
ใส่ปลาใส่ปลา
ห้อยคนมาแบกใส่ครับ อาจจะเป็นใส่เบ็ดปลาครับ ห้อยคนย่าง เดี๋ยวสิลองไปใส่เบิ่งทางคุณครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เอาเบ็ดมาจักสี่สิบหลังนี่แหละครับ เฮ้ยเอาบอยไว้นี่ ใส่หลังหนึ่ง
เจ้ารู้ไปเห็นหรอ เดี๋ยวครับ
นี่ครับ เป็นปลาผือปลานี่ครับ
ก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
ดีบ่ดีหม้องใดก็คอมเมนต์ไปใต้คลิปนะครับเด้อ
เดี๋ยวถามมาเบิ่งตอนยามครับ
ครับฝากติดตามช่องน้ำครับผม ช่องหยังก่อนครับ
เด็กน้อยบนดอยสูงครับ
ครับผม
เอาละครับ สวัสดีครับยามมืดครับ มายามเบ็ดครับเข้ามาใส่เบ็ดกบไปครับ ไปลุ้นเบิ่งครับ ผลงานครับสิได้บ่ครับ นี่ เอาปืนมาพร้อมครับ ปืนผาครับ
โอ้หลังแรกหล่อนครับ มีกบมันนั่งกินด้วย โอ้หล่อนครับ เอากบเงินด้วยครับ
ตัวแรกครับ
หล่อนครับ
หล่อนครับ น่าจะรุดครับรุดรุด
เดี๋ยวเดี๋ยว บอบอหล่อนครับ เนี่ยเนี่ย
อยู่ไหน
เล่นมองแล้ว
อย่าครับไปเอาเหยื่อมาเปลี่ยนมาครับ แต่ว่ามีห้อยมานั่งกินอยู่ครับ
เสียดายเด้พี่น้องเลย เลยผมพ่อผมว่า
เห็นบ่ครับ มีห้อยมานั่งกินครับ น่าจะรุดครับ
มือใหม่ครับมือใหม่ ยังพวกผมมีพี่ครับ
ใส่ไปอีกครับ
ไปที่เขาเจ้าก็ ไปครับไปหลังต่อไป
ครับ เบื้องหลังต่อไปครับ อยู่นี่ใส่ไปหาหลังครับ หาหรือหกหลังเนี่ยแหละครับ มาเบิ่งครับว่าสิได้บ่ครับ เป็นแต่มีปลาอยู่ครับ
โอ้หลุดครับพี่น้อง หลุดครับผม
รุดอีกเหรอครับ
โอ้เสียดายเนี่ยพี่น้องไอ้สองหลังอ่ะ บอกไปที่เด้อครับเด้อ
น่าจะลาดหน่อยโพดบ่ครับ มันดึงเขาปลาครับ ติดปลา ใส่ไปไหมครับบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นกันต่อครับ
นะครับ
ครับผลงานต่อไปครับ ฮะ
ครับ ครับตรงนี้นะครับ
แต่
ดูตรงนี้ครับ
เนี่ยเบ็ดอ่ะ
จังหวะ นี่ห้องทีม ร้อนครับโอ้ โอ้ ไปสูงเกินไปวะเนี่ย
ร้อนเนี่ยแหละครับ ใส่ร้อยโหดบ่ครับที่จังได
นี่ครับที่ได้ให้ครบเลยครับ ซอยบอกวิธีนะครับ
เสียงเขียดก็ไรครับ นี่ก็เป็นนิคมครับโรงงานครับ คือสิได้เก็บเบ็ดยามแลงเลยเหรอครับ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเฮ็ดงานครับ น่าจะบ่ได้มา
นี่คือถึง นี่ครับ
บ่ถือครับหลังนี้
ได้ครับ
เอาละครับมันพอกบไงครับ สิยิงครับเอาปืนมาพร้อมครับ ถือว่าครับไปหลุดกันครับ อู้ยบ่ถือครับบ่ถือ ตีตีตี
โอ้ถืออยู่ครับ ถืออยู่ครับพี่ครับ
ถือครับถือครับ
โอ้
ช็อตเด็ดครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหไงแห้งครับใช้โซ่กล้องนะครับ อือหือครับเสียบหลังครับ นี่ครับผลงานครับ ปลดครับปลด
ครับผม ไอตัวตัวนี้
นี่ครับมันเป็น หนองน้ำข้างทางครับบ่คิดว่าจะมีกบครับ ใหญ่ครับ
โอ้ยังไงเลยครับ
โอ้ครับ มาเอ้ยครับ นะครับอีกหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม หาชมต่อไปครับ
อ๋อ ตัวของตัวก็แล้วครับว่ามัน
ครับมาเบิ่งเบ็ดครับ
แน่นอน หลังสุดท้ายครับผม เอ้าโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
เอาละครับถือแล้วครับจานบอยว่าถือแล้วครับ
ครับนี่ครับ นี่ครับตัวกบครับ
โอ้โหครับ
นี่ครับกำลังสวยครับงามๆครับผม โอ้ ครับ นี่ครับตัวกบ
ถือครับหลังสุดท้ายครับ
ครับ หลังสุดท้ายพอดีเลยครับ หมาอยู่ครับผม โอ้ เอาเบิ้งครับจาน โอ้ ตัวงามครับ นี่ครับ ผลงานครับ โอ้ครับหมานแล้วครับวันนี้พี่น้อง ครับผม ขอปิดคลิปครับผม